อมแผ่กระแส อิทังโน ปุญญภาคัง ญาตินันเจวะ สัพพสัตตานันจะโหตุ สัพเพปิเต อิมังปุญญปติง รัฏฐานะ สุขิตาหนตุ ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า และจงสำเร็จ แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอญาติและสรรพสัตว์ทั้งหลาย เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว จงมีแต่ความสุขเถิด เขียน อันนั้นวะ วันที่ยี่สิบสี่
ขอขอโอกาสคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ แล้วก็เจริญพรญาติโยม อา ทาง พระคุณเจ้าสามเณรอาจารย์มหาทุกรูปก็มาอยู่ ร่วมกับเราเนาะ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองตุลา เราจะได้ปิดโครงการวันที่ยี่สิบสี่ ทางญาติโยมญาติธรรมพี่น้องเนาะก็มาร่วมกันเด้อ วันที่ยี่สิบสี่ หลังจากที่ฉันข้าวต้มเสร็จ ก็เวลาเก้านาฬิกาพวกเราก็มารวมกัน แล้วก็ทำพิธี ในการที่พวกเรามาร่วมกันพร้อมส่งเลย มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระวชิระสิทธิธาดา หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษท่านจะมาเป็นประธานปิดโครงการ ในโครงการก็จะมีการมอบทุนการศึกษาแก่ แก่สามเณร พระคุณเจ้าที่มาอบรมวันนี้ แล้วก็มอบผ้าอดิเรกจีวร แล้วก็มีในส่วนของคณะสงฆ์ก็จะมีการมอบ ในเรื่องของ ทางคณะสงฆ์แล้วก็ญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแต่ละวัน เออก็จะได้มอบ มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเป็นคนมอบใบอนุโมทนาใบประกาศนียบัตรเนาะในวันที่ยี่สิบสี่แล้วก็หลังจากนั้นก็ฉันเพล หมู่เฮาเนาะทั้งแม่ครัวเฮาทั้งญาติโยมเฮา เออก็มาซอยเบิงซอยแย่งกันเออกับข้าวกับปลาถือว่าเลี้ยงเลี้ยงทรงทางอาจารย์มหาลูกเณรมหา แล้วก็คณะสงฆ์ในอำเภอขุนหาญก็จะคงจะมาร่วมกันเยอะอยู่ ในวันนั้นเนาะญาติโยมเนาะก็ เรื่องกับข้าวกับปลาก็อย่าให้มันขาดมันเคิน มีอะไรเราก็ดูทางแม่ครัวทางแม่ชีเรา เออ อย่างอื่นก็คงไม่มีอะไรเนาะญาติโยมเนาะ เออแต่ว่า ตอน ตอนเย็นบ่ ตอนเย็นพวกเราก็ มาตอนเย็นวันที่ยี่สิบสามเลยญาติโยมเนาะ เออก็เราก็ญาติโยมเราก็ทำพิธีขอขมา น้อมส่งเพิ่นตัวเออเพิ่นมาอยู่กับหมู่เฮา โดยธรรมเนียมในการอยู่ร่วมกันบางครั้งบางทีเราอาจจะได้ประมาทพลาดพลั้ง อะไรต่างๆตอนเย็นวันที่ยี่สิบสามเราก็มาร่วมกัน สิบแปดนาฬิกาทำวัดสวดมนต์แล้วแล้วก็ ฟังเทศน์ฟังธรรมจากอาจารย์มหาเพิ่นเพิ่นสิได้อนุโมทนาขอบคุณขอบอกขอบใจ ที่หมู่เฮาได้อุปถัมภ์อุปถากเอ่อในการที่เพิ่นมา ร่วมศึกษาเรียนรู้ปฏิบัติกับหมู่เฮา อ่ะรับรู้รับทราบเข้าใจเนาะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่มาร่วมกันอ่ะก็ขออนุโมทนา
อธิษฐานจิตบูชาธรรม จักขุกรณี ญาณกรณี อุป ยา อภิญญายะสัมโพธายะ นิพพานายะสังวัต ตุ อัญชลี วันทา อัญชลีวันทาอภิวาท อัญชลีวันทา
อัญชลี วันทา อภิวาทพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา อัญชลีวันทา อภิวาทพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา อัญชลีวันทา อภิวาทพระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
อัญชลี วันทา อภิวาท พระพุทธเจ้าเป็นที่เคารพ อัญชลี วันทา อภิวาท พระธรรมเจ้าเป็นที่เคารพ อัญชลี วันทา อภิวาท พระสงฆ์เจ้าเป็นที่เคารพ อัญชลี
เดี๋ยว ดูอาการ หลวงพ่อจักสองสามวัน คันมันไข้แน่ ก็อาจจะเดินทางไปร่วม หลวงพ่อพระครูอนันต์ แต่คันยังไออยู่สิก็ เอาไว้ก่อนน่าจะหลัง หลังส่ง พระเณรกลับ เดี๋ยวดูก่อน แต่คันสองสามมื้อมันไข้แน่ก็จะเดินทางก่อน เห็นเพิ่นจมแล้วว่าซั่นว่า มันงานเพิ่นนี่คือมาป่วยใส่กูเทื่อแต่น้อว่าซั่นว่า เพิ่นหูจักจมหลวงพ่อนั่นก็ได้ เออจะว่าสิไปส่องเบิ่งจักคราว กับเอากองทุน กองทุนไปร่วม กองทุนที่แม่ยายหนุ่ยบ่ ยายหนุ่ยตั้งมื้อเช้าบ่ เออไปร่วม นึกเพิ่น ก็พระเณรบ่หลายปีนี้ ก็ประมาณ ยี่สิบสามสิบ องค์นะมั้ง โยมก็ประมาณ สามสิบสี่สิบ ประมาณนี้ละ บ่ถึงร้อย แต่คงจะเพิ่มเรื่อยๆอยู่มั้ง อากาศปรับเปลี่ยน อันผู้ใด อันมื้อเช้านี่ก็บอกหลวงพี่น้อยอยู่ พ่อใหญ่กง ก็เตรียมเตรียมตัวไว้ว่านะ เออได้ไปย่างรวมเพิ่นจัก ยังขี้หลายก็จักหามือหกมือจักอาทิตย์หนึ่งสินะ เออเออ ก็เตรียมเตรียมไว้ของสั่นนะ